เพจ Saranrom Coin FC รับซื้อเหรียญ เหรียญแบบไหนบ้างที่รับซื้อ มาดูคลิปนี้กันนะครับ เหรียญแรกเป็นเหรียญ5บาทที่เราพบเจอกันบ่อยๆ เหรียญ5บาทหลังเรือหงส์แบบนี้ มี2ปีพศที่รับซื้อ ปีพศแรก 2530 ปีนี้จะพบเจอบ่อย รับซื้อเหรียญละ 7 บาท เน้นจำนวนมากนะครับ รับซื้อครั้งละเยอะๆ สภาพผ่านการใช้งานไม่เกิน 7 บาทนะครับ ส่วนอีกปีพศหนึ่งก็คือปี 2531 อันนี้รับซื้อเหรียญละ 20 บาท สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ก็ราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เหรียญที่ 2 ที่รับซื้อก็คือเหรียญ1บาท ปีพศ 2529 นะครับ เหรียญในคลิปนี้เป็นเหรียญปี 29 บล็อกหายากนะครับ ก็คือปี 2529 บล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือเราสังเกตที่ปีพศ จุดแรกนะครับ ดูปีพศ 2529 จุดที่ 2 ก็คือดูที่ช่อฟ้า 2529 ช่อฟ้ายาว รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 บาทนะครับ เหรียญที่ 3 ที่ผมรับซื้อก็คือเหรียญ5บาท ปีพศ 2546 เหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการผลิต 182,000 เหรียญยังพบเจอกันบ่อยๆ ลองสังเกตดูนะครับ สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 จนถึง 300 บาทนะครับ ดูแค่ปีพศ 2546 นะครับ มาดูเหรียญ10 บาทกันบ้างนะครับ เหรียญ10 บาทที่พบเจอบ่อยๆ ตอนนี้สภาพผ่านการใช้งานก็ขายได้นะครับ 10 บาทปีพศ 2541 รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 50 บาท สภาพผ่านการใช้งาน ถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อเริ่มต้นที่ 500 บาท 2541 นะครับ ต่อด้วยปีพศ 2542 และปีพศ 2534 นะครับ ฟังชัดๆนะครับ ปี 42 และปี 34 รับซื้อสภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ 20 บาท ถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อ 100 ถึง 200 บาทนะครับ เหรียญที่ 5 ที่รับซื้อยกตัวอย่างเหรียญ1บาทรุ่นเก่านะครับ มีสอบถามกันมาบ่อยว่า รับซื้อเหรียญรุ่นเก่าปีอะไรบ้างนะครับ หลักๆที่รับซื้อก็คือเหรียญ1บาทครุฑปีพศ 2517 สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละไม่เกิน 20 บาทนะครับ ฟังก่อนนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ มีขาแว่นไม่มีขาแว่นนะครับคละสภาพได้เลยนะครับ รับซื้อไม่เกิน 20 บาท แต่ถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งาน 1 บาทครุฑรับซื้อเหรียญละ 50 ถึง 100 บาทนะครับ เหรียญแบบที่ 6 ที่รับซื้อเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต เหรียญผิดพลาดจากการผลิตคือเหรียญที่แปลกนะครับ แปลกกว่าเหรียญปกตินะครับ ปกติแล้วเหรียญ1บาทรุ่นใหม่นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 จะเป็นพระเศียรกลับนะครับ พระเศียรกลับก็คือด้านก้อยและด้านหัวสลับกัน แต่ว่าเหรียญที่ผมรับซื้อคือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับ พบเจอได้ในเหรียญหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็มีพบเจอเหรียญในลักษณะแบบนี้ ก็คือเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็รับซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ แต่ว่า <coughs> ยังมีอีกนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ขายได้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่100ถึง300 บาท ถ้าไม่ใช่พระเศียรตรง ผมก็จะรับซื้อแบบนี้นะครับ เหรียญ1บาทในลักษณะของพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ มาดูตัวอย่างสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญ2บาทที่หลายๆเพจหลายๆช่องประกาศรับซื้อนะครับ คือเหรียญ2บาทสีเงิน ปีพ.ศ. 2557 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญจริงๆนะครับ หลายท่านบอกว่ากลมลงกระสาบไม่มีการผลิตออกมา อันนั้นถูกต้องนะครับ ไม่มีความตั้งใจที่จะผลิตเหรียญตัวนี้ออกมา แต่ว่าเหรียญนี้มีหลุดออกมา เขาเรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นกระบวนการผลิตที่ผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะผลิตออกมานะครับ เหรียญมีการพบเจอค่อนข้างจะน้อยนะครับ ผมมีอยู่1เหรียญ2บาทสีเงินปีพ.ศ. 2557 แม่เหล็กดูดติด ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ